สอนวิธีสร้างอีกโปรไฟล์โดยใช้ชื่ออื่นใน Facebook โหมดมืออาชีพ แตะเมนูเส้น 3 เส้นแนวนอน แตะสร้างอีกโปรไฟล์ ให้เราแตะเริ่มกันเลย จากนั้นให้เราใส่ชื่อโปรไฟล์ ถ้าผ่านจะขึ้นไอคอนสีเขียวแบบนี้นะครับ แตะดำเนินการต่อ ใส่ชื่อผู้ใช้ ปกและรูปโปรไฟล์เราสามารถใส่ได้เลยนะครับ แตะดำเนินการต่อ แตะสร้างโปรไฟล์ ระบบจะสลับมาที่โปรไฟล์ใหม่ แตะถัดไป ตัวอย่างในคลิปจะขออนุญาตแตะถัดไปนะครับ แล้วให้เราแตะเสร็จสิ้น แตะเรียบร้อย เราก็สามารถสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่ออื่นได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการสลับไปใช้โปรไฟล์หลักโหมดมืออาชีพ ให้เราแตะไอคอนเมนูเส้น 3 เส้นแนวนอน แตะไอคอนบัญชี แตะโปรไฟล์หลักโหมดมืออาชีพของเราครับ สร้างง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ